อ่าเดี๋ยวพี่ยืนก่อน ครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตหนึ่งสอง โอเคครับ พี่พี่พี่ยืนเลยพี่ยืนเลย ด้านนี้ขยับไปด้านนี้นิดนึงขยับอ่า โอเคครับด้านนี้ขยับชิดเข้ามาขยับชิดเข้ามา
เกือกเกือกหมาหน่อยได้
โอเคครับขออนุญาตด้านนี้ครับหนึ่งสองสามขอกดไลค์มากดไลค์โอเค
นี่อะไรพวกเนี้ยขึ้นบนเวทีทั้งหมดเลยนะคนอื่นไม่ได้ขึ้นเลยนะ
หนึ่งสองสาม ขอชี้ไปหาพี่ตั้มหน่อยชี้นิ้วไปหาพี่ตั้มหน่อยอ่าโอเค
พวกเนี้ยทำงาน นิ้วนิ้วชี้ชี้นิ้วได้
อ่าโอเคหนึ่งสองสามเอานิ้วชี้พอพี่หนึ่งสองสามโอเคครับ
รอ
หนึ่งสองสามขอหนึ่งภาพนิดหนึ่งครับพี่หนึ่งสองสาม อ่ะพี่ตั้มชี้มาหาผมหน่อยชี้หน้าผมอ่ะชี้หน้าผมอ่ะ อุ้ยเหมือนเหมือนกัน หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม อ่ะ ด้านนี้ นิดหนึ่งครับ มองท่านี้หน่อย
เป็นคู่ครอง
โอเคครับ
เขาความรักที่คอยไม่บอก คนเนี่ยของ เป็นคู่ครองเป็นคู่ครอง
โอเคครับ
เขาความรักที่คอยไม่บอก คนเนี่ยของ
อ่ะมองมองมองไปด้านนู้นเอาเอาเอามือจับทางเอามือจับทางไว้แล้วมองไปด้านนู้น หนึ่งห้าหนึ่งสองสาม เอายืนหน้านี้กันหน่อย อ่ายืนยืนหน้าเมื่อกี้แต่บิดหน้ามาเลยบิดหน้าตรงมาบิดหน้าตรงมาครับมองหน้าชี้หน้าผมเลยไปครับชี้มาอ่านั่นแหละ โอเคครับด้านนี้หนึ่งสองสามนิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะ อ่าทีนี้มองไปด้านนู้นสายตามองด้านนู้นหนึ่งสองสามนิดหนึ่งครับ
Check one two two one two check check หนึ่ง Check two
ขอกดไลค์มาหน่อยยื่นมาเลยกดไลค์ยื่นมาเลยหนึ่งสองสา
ทดสอบทดสอบ
ม
Check one two two
โอเคครับ
two one two check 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 ทดสอบหนึ่งสองสาม
ภาพนะครับหนึ่งสองสามนิดหนึ่งภาพครับ นิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม โอเค
คนสุดท้ายกูตายเป็นแม่ทุกคน โลกใบนี้กว้างใหญ่
ทันไหมครับหัวหน้า ทันนะครับ สามอีกหนึ่งภาพครับ นิดหนึ่งนะครับ ครับผม
ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
จบอย่างจบครับจบนะเดี๋ยว
ครับช่วงนี้ก็ขอต้อนรับ
เดี๋ยวก็ นิดหนึ่งครับหนึ่งสองสาม อ่ะพี่ตั้มหันหน้าด้านนี้ขอกอดอกเท่ๆเลยครับขอพี่ตั้มกอดอกเท่ๆซบไหล่นิดนึงซบไหล่นิดนึงโอเคหนึ่งสองสาม นิดนึงครับ โอเคครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวขอพี่ตั้มยืนเลยยืนกลางแขนเท่ๆเลย heart ให้ให้หน่อยส่ง mini heart ให้หน่อย อ่า ซอซอออกมานิดนึงเอ็นตัวออกมาอ่าโอเคหนึ่งสองสามนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนะหนึ่งสองสาม โอเคครับหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม อ่ะมองหน้ากันนิดหนึ่งครับมองหน้ากันโอเคหนึ่งสองสาม พี่ตั้มพี่ตั้มยืนหันหน้าเข้านิดหนึ่งครับยืนหันหน้าเข้าเฉยแล้วก็เอานิ้วเหมือนจิ้มจมูกโอเคครับพี่
จับทางจับทางจับทาง
เอาจับขาโอเคครับได้ครับหนึ่งสองสาม นิดหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวขอบิดหน้ามองไปด้านโน้นโอเคหนึ่งสองสามขยับชิดเข้ามานิดหนึ่งครับโอเคครับหนึ่งสองสามนิดหนึ่งนะ โอเคครับ
เขาบอกวัยรุ่นเลยสามตัว
จริงๆเขาน่าจะเนี่ยตรงข้างๆเนี่ยให้เปิดให้รถเข้าไปจอดได้แล้วจอดนะคนจะได้ไม่ต้องเดินไกล แล้วคนก็จะได้มาถ่ายรูปข้างหน้า นี่เป็นนู่นคนก็เดินทะลุหลังเวทีแล้ว ทะลุได้ ทะลุได้ รอบนี้นะหนึ่งสองสามอีกหนึ่งภาพ อ่ะขอ mini heart ยื่นไปหาเสี่ยตั้มหน่อยยื่นไปหาเสี่ยตั้มหน่อย
คนคุมงานสักหน่อย
อ่ะได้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 กดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อยอ่าโอเคครับหนึ่งสองสามรูปหนึ่ง เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ ดีใจด้วยค่ะ แล้วพี่สแกนจ่ายยังไงคะเนี่ย
อ่ะทีนี้ขอกดไลค์ให้พี่ตั้มหน่อยโอเคครับหนึ่งสองสามนิดหนึ่งครับ โอเคครับ
อะไรบอกบอก
อีกหนึ่งภาพครับ โอเคครับ
มันบอกน้องพี่อะไอ้เกิดพี่อีวีนะบอกว่าตัวที่ไหลหนึ่งพันนะ
ครับครับ อ่าเดี๋ยวขอยักกล้องใหญ่นะ ยักครับหนึ่งสองสามขออีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ สามหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม ครับผม
เอาไหนอะ มาเด็ดมาให้ลูกนี่
มามามาให้ลูกมา หนึ่งสองสามครับพี่
เดี๋ยวพี่ติดต่อไปนะ
เรียบร้อยครับได้ได้ให้ให้ผมมาจำพี่ไว้ก่อนไหมหนึ่งสองสามอีกหนึ่งภาพครับ นิดนึงนิดนึง โอเคครับ
สบายไม่ต้องงงเลยงง
ห้าห้าหกเจ็ดแปดเราอยู่ด้วยกันยาวๆ โอเคครับขออนุญาตมองกล้องนะหนึ่งสองสามอีกภาพครับ ขอกดไลค์มาหน่อยกดไลค์มาหน่อยหนึ่งสองสาม
ต้องป้องน้องนะ ผู้น้องรอรับอยู่
ครับพร้อมนะหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวคุยโทรศัพท์อ่ะ ขออนุญาตครับ นิดหนึ่งครับ
เอาท่านรองมาถ่ายรูป
พี่จะพูดอายเขา
ขอรูปมาครับนิดหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ
รวยๆต้องรอเวลา
อนุญาตนะครับ
มีเจ้าที่ คอย
พร้อมหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งครับขอไลค์มาหนึ่งไลค์ครับ
ดูแล ทางด้านสถานที่จอดรถ ให้กับท่านนะฮะสะดวกสบายแน่นอนของพวกเรา
หนึ่งสองสามอนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
วงดนตรีสามดาว
นิดหนึ่งครับ
นะฮะจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเต็มระบบครบวงจร
ขอไลค์มานิดหนึ่งไลค์มาไลค์มา
ไฟแสงสีเสียงจอแอล
หนึ่งสองสาม
อี ดี เวทีโค้งนะครับ บรรเลงกันแบบสดๆจาก
โอเคครับ
นักดนตรีมาตรฐานนะครับนักร้อง
ได้ บอกตามตัวเลย
โอเคครับขออนุญาตด้านนี้นะครับยิ้มนะหนึ่งสองสามอีกหนึ่งภาพครับ
ที่ ได้มาตรฐาน นะฮะจาก สุดแคว้น แดนสยามนะฮะภาคตะวันตกกาญจนบุรีนะครับวงดนตรีสามดาวที่จะมารังสรรค์ผลงานดีๆให้กับท่านัได้
เรียบร้อยครับ คร บ อีกภาพหนึ่งครับ โอเคครับ
รวยๆเองครับเนี่ยครับ
ครับหนึ่งสองสามอีกหนึ่งภาพนะครับ
ให้เกียรติด้วยนะครับ
โอเคครับ
สบาย
โอเคครับ อ่า แบงค์กดไลค์ให้หน่อยแบงค์กดไลค์ให้หน่อยโอเคครับหนึ่งสองสาม ครับผม ภาพหนึ่งขอไลค์มา นิ้วโป้งมาครับหนึ่งสองสาม ครับขออนุญาตขอบคุณด้านนี้นะครับยิ้มด้วยนะหนึ่งสองสาม
ด้วยนะครับ ไปแรกกันอีกหนึ่งผลงานเพลงแรกกันแล้วกันนะครับกันนะครับ
ขออีกภาพครับ
ไปต่อกันด้วยอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันครับในซิงเกิลดีๆในวันนี้
ขอกดไลค์ให้เสียหน่อยหนึ่งสองสาม
จากแมสวี โลกปิด
รูปหนึ่งครับ
ครับ
เรียบร้อยครับ ภาพนะครับ ขอกดไลค์มา กดไลค์มาเลยหนึ่งสองสาม ชี้หาเสียหน่อยชี้หาไปอ่าชี้นิ้วชี้ชี้โอเคครับหนึ่งสอง ครับผมเรียบร้อยครับ
แต่บอก
คนเดียวเลย สองสามอีกภาพหนึ่งครับนิดหนึ่งนะ
และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน
ขอไลค์มานิดนึงครับไลค์มานิดนึง ขอ mini heart มา โอเคครับ ขออนุญาตครับด้านนี้นะ พร้อมครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครับผม สามอีกหนึ่งภาพครับ ครับผม
นั่งแล้วลืมโทรศัพท์
โอเคครับขออนุญาตด้านนี้นะ พร้อมนะครับหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่ง โอเคครับ
เรียนจบครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกันสักครั้ง
หนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่ง
สตริงเพื่อชีวิตกันเยอะๆแล้วกันวันนี้นะครับใครที่เคยติดตามสามดาวจะรู้ว่าลูกทุ่งเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้เราเล่นเอาใจเจ้าภาพซึ่งเป็น
ครับผม หนึ่งสองสาม
พี่
เธอเอาหัวใจของฉันติดมือเธอ ทำให้หัวใจ
ครับผม
ฉันเพ้อ
ครับ
รักเธอ
หนึ่งสองสามอีกภาพครับ ครับผม พร้อมครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับ ครับผม ขออนุญาตครับด้านนี้หนึ่งสองสามภาพครับ ครับผม
ใจ สองดวงรัก
โอเคครับขออนุญาตครับด้านนี้หนึ่งสองสามรูปหนึ่งขอกดไลค์มาหน่อยกดไลค์หน่อยโอเคครับ โอเคครับ ครับขออนุญาตด้านนี้นะครับหนึ่งสองสามขอกดไลค์มาหนึ่งรูปหนึ่งสองสาม ครับผม หนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งครับ ครับผม
Hello Hello
หนึ่งสองสาม
บอกอีแม่
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
กับผลงานเพลงลูกทุ่งกับงานเพลงนี้นะคะรอความรักค่ะ
วางไว้นู่น แล้วก็ถอยกล้องมาเลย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 
ไม่จุกจิกเหมือนพวก Canon Sony อะไรเงี้ย มันลึก Canon Sony มันลึกมันต้องเข้าไปในเมนูต้องเข้าอันนี้มันก็กดเมนูลัดปุ๊บปะปุ๊บปะจบ สมมติว่าอ่ะ
ถ้าได้งานหนึ่งไม่ได้หกพันหรอก แล้วมาสภาพอย่างกับมือหนึ่งเลยพี่
ไม่
ไม่กิฟเลย ไม่กว่านี้หน่อยไม่กว่านี้ นี่ก็ดูว่าสภาพดีฮะแบบมานี้แบบ ไม่ถาม ยัดนะครับหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งครับครับผม ทันปะ มียาสูบมาบ้างปะ หนึ่งสองสาม สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่
อาจจะการดี
ว่างอ่ะ ยัดครับด้านนี้ครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับผม ครับด้านนี้หนึ่งสองสามอีกภาพครับ ครับผม อ้าวไปซะแล้ว ครับขออนุญาตครับครับขออนุญาตครับด้านนี้ครับหนึ่งสองสามขอหนึ่งภาพครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับกดไลค์หนึ่งลูกครับ
ติดจ้ะ
อ๋อ
ถ้าเรารูดเงี้ย มันชัดมันก็จะฟ้าถ้าไม่ชัดมันก็จะไปฟ้าข้างหลัง
ก็คือไปชาร์จข้างหลัง
นี่
โอเคขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม ภาพครับ ขอกดไลค์มาหน่อยกดไลค์มาหน่อย ครับผม เชิญครับมาได้เลยครับ มา อ่ามาด้านนี้บ้างด้านนี้บ้างด้านนี้ เดี๋ยวพี่พี่ถือครับมานี่ โอเคขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสามภาพครับ ครับผม
ยังจำสู้ทนทำเก็บกำมาหลายปี
ครับหนึ่งสองสามครับครับหนึ่งสองสาม เอาโทรศัพท์ถ่ายก่อนนะ อ๋อได้
หนึ่งสองสามครับ
ครับหนึ่งสองสามครับครับหนึ่งสองสาม เอาโทรศัพท์ถ่ายก่อนนะ อ๋อได้
หนึ่งสองสามครับ